ช่วงอร่อยโดนใจสนับสนุนโดยผงวุ้นตรานางเงือก วันนี้เรามีเมนูวุ้นฮะเก๋ามาฝากกันค่ะ วิธีทำวุ้นใส ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ เติมน้ำ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมน้ำตาลทราย คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ เมื่อส่วนผสมเดือดทั่ว เติมน้ำตาลทราย คนจนส่วนผสมเดือดอีกครั้ง จะทำให้วุ้นมีลักษณะที่ใส เทส่วนผสมวุ้นใสลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ให้เต็ม พักจนส่วนผสมทรงตัวดี ใช้มีดปอกผลไม้ใบหยัก ขูดวุ้นใสให้เป็นแผ่นบาง เตรียมไว้ วิธีทำวุ้นไข่ปลาจิ๊กโฉ่ว ตักผงวุ้นตรานางเงือกใส่ภาชนะตามด้วยจิ๊กโฉ่วและน้ำคนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟ ใช้ไซริงดูดวุ้นให้เต็ม บีบส่วนผสมที่ได้ลงในน้ำมันพืช แช่เย็นจัดจนหมด เตรียมไว้ วิธีทำฮะเก๋า ใส่มันหมูบดละเอียดลงในภาชนะ ตามด้วยกุ้งสดบดละเอียด แป้งมัน พริกไทยป่น น้ำมันงา ซีอิ๊วขาวและไข่ขาว นวดให้เข้ากัน นำเข้าแช่เย็น พักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ใช้ที่ตักไอศกรีม ตักส่วนผสมที่พักไว้ ลงบนภาชนะ วางกุ้งสดลงตรงกลาง จากนั้นนำลงนึ่งในลังถึงนานประมาณ สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งสุก นำวุ้นใสที่เตรียมไว้วางลงบนภาชนะ ตามด้วยฮะเก๋าลงตรงกลาง พับวุ้นใสปิด ตามด้วยวุ้นไข่ปลาจิ๊กโฉ่ว ตกแต่งด้วยช่อสะระแหน่และดอกพริก พร้อมเสิร์ฟกับเมนูวุ้นฮะเก๋า เมนูโดนใจจากผงวุ้นตรานางเงือก